กินบ่กล้วยก็ไป
น่ารักมากเลยค่ะอุ๊ย
เดี๋ยวนะครับ
กินกล้วยได้แล้ว
บีบบีบบีบ คือต้อง
นะคะ บีบ
เล็กๆ โอ้ สุดยอดครับ นี่
คุณแม่ก็ขอพี่มีนาก็ขอค่ะ
เดี๋ยวถ้ากินได้นี่ผมจะบีบให้กินตลอดเลยครับ นี่ ให้บีบไปอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ
อ้ำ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  อ้ำอ้ำ ลองให้เขาได้สัมผัสลองดูนะครับ ให้เขาได้ รู้กลิ่น
กินไหมคะตัวเล็ก <laughs>
สาว
หยอกเก่งนะคะ
วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่พี่เล็กปล่อยนะครับสมัยก่อนเขาจะเลี้ยงแบบนี้นะครับผม
อืมค่ะ
แต่พี่เล็กจะอยู่ด้วยตลอดนะครับ จะเฝ้าตลอดเลย นั่น
<laughs>
ดูสัตว์นั่นเนาะ
ไอ้ สมุดมันกินบ่กล้วยมันจะดีนะ
สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ นี่เราอยู่กับครอบครัวน้องตุลานะคะ วันนี้พี่เล็กก็ปล่อยน้องตุลาออกจากคอกเลยนะคะ ให้อยู่แบบอิสระเลยค่ะ วันนี้ เรามีกล้วยมาฝากด้วยนะคะ เดินตามแล้วค่ะ
<laughs> กายางว่าอะไรนิดหน่อยเราสอน
เดินออกมาหาเราได้แล้วค่ะ
เออ ต่างเราทีนี้มันดื้อเกี่ยวเลย
มารักค่ะ
สวัสดีครับผมวันนี้นะครับ ผมได้นำกล้วยนะครับ เดี๋ยวเปิดให้พี่ๆ FC ได้ดูนะครับ นำกล้วยนะครับมาให้กับ ครอบครัว
ครับ
ครับพี่เล็กนะครับ เอามาให้กับครอบครัวแม่วันดีนะครับน้องตุลานะครับผม ก็ฝากขอบคุณไปทาง FC นะครับผมที่
ครับ
สนับสนุนอาหารช้างให้กับครอบครัวของแม่วันดีนะครับผม
ครับ
นี่ก็เป็น 2,000 แต้มนะครับเราซื้อมา 2,000 แต้มครับ ก็จะมอบให้พี่เล็กหมดเลยนะครับที่เอาไปไว้ใช้พี่
ของแม่บ้านครับ
ได้
เอาไว้ไว้บ้านเดี๋ยวส่วนหนึ่งผมจะให้น้องๆได้กินก่อนนะครับแล้วก็
ครับ ครับใช่ครับ
ส่วนที่เหลือผมจะ
เอา
นำรถ เอาเข้าไปเก็บไว้ที่คอกที่บ้านนะครับตอนเย็น
ครับ
ตอนแรกก็ได้ไปคือเอาตัว
แม่นครับนั่นแหละกับเล่นย่างเล่นไป
ครับ ครับ แล้วก็วันนี้ ไม่ได้มีเฉพาะกล้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมี แต้มสนับสนุนให้ พี่เล็กนะครับเป็นค่าขนมนะครับ
ค่าขนมค่ะ
ได้เติมน้ำมันไปหาหญ้า นะครับไปหาหญ้าหาอาหารให้น้องช้างเราได้กินนะครับผม ก็จะเป็น500แต้มนะครับ500แต้มแล้วก็มี FC อีกท่านนะครับผม ส่งเสื้อมาให้นะครับ ก็ส่งมาหลายตัวอยู่นะครับแต่เราก็แบ่งปันทีมงานนะครับผมส่งมาทั้งหมด10ตัวนะครับ แล้วจะให้พี่เล็กกับคุณตานะครับ
ครับ
คนละตัวเนาะ
ครับครับ
ครับ เดี๋ยวผมจะเอามาให้นะครับ
ครับ
ค่ะเดี๋ยว อันรักไปเอาเสื้อมาให้นะคะ เราจะพามาดูครอบครัวตัวกลมนะคะ
เฮ็ดยังนั่น คุณนุช
น่ารักมากเลยค่ะ นี่นะคะ
นี่นะครับผม เสื้อใส่หยังพี่
ใช่
L
L XL จังซี่ล่ะ
L ได้อยู่ผมว่า
อันนี้เอลได้
ได้บ่
ได้คิดว่าอยู่
แม่นบ่
ลองเบิ่งมั้ย
ว่า
ก็ได้อยู่
อันนี้จะ
ได้อยู่ดอก
ใหญ่เนาะ
เอาสีใดก็ได้
เอาที่ได้ก็ได้ไปขอบคุณครับ
ครับ นี่นะครับ2ตัว
ครับ
ให้กับคุณตาอีกนะครับผม
ครับ เอา
ใส่ได้อยู่หรอใส่ L ผมก็ใส่ได้อยู่ผมตัวน้อยๆนึง
แม่นบ่ โอเคแล้วนะเอา
เสือครับเสือ
เล่นฟางแล้วนะคะวันนี้ปล่อยอิสระเลยนะคะ
อยู่นี่เก่า
จ้าเอ อันนี้ตัวเล็กออกมาเดินได้แล้วนะคะ
ไม่
ไม่ได้อยู่ในคอกเลย
เอาเพาะไปวะ
มาเดินสำรวจรถพี่ขุนเงิน
ไม่ได้ถอดใส่สายข้อเลย ที่ขนาดแค่ตัวก็ไอ้ตัวนี่มัน
ตัวกลมมากเลยค่ะ
พ่อแต่มันหลายคนเนี่ยมันไปไทยแน่ดิแต่น้อยแล้ว
มันบ่หลายเขามันบ่หลายพี่
ถามว่าพี่จังมันต้นกล้วยก็
นะคะ
ลุ่มๆเข้าเดียวไปกันไปกันมาคืออยู่ถามว่าเดี๋ยวฮอนไปเล็งใส่เฝ้าเลี้ยวอันเก็บตะเวนน้ำเนี่ยเอาพอ เรียบร้อยเลยมันล็อกงาม
ครับพี่เสียงาม
งามมันเนาะ
เขาให้มา10 ตัว
จ้าเอ
ปันกันไหม
กันแย่งกัน
ปันกันผมก็เอาไปให้หมูในร้านนั่นจริงๆนะ เอาไว้ใส่ของสองตัว
นี่ขนาดเขานั่ง
วิ่งเล่นสบายแล้วค่ะ
พักอยู่ ว่าจะนั่งอะไรอยู่แก้วแจ้งเลยดิ
อยู่ตรงนี้ก็จะ ร่มดีนะคะ อาบน้ำให้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอควานรักปาดกล้วยก่อนนะคะ ปาดกล้วยออกจากเครือแล้วก็จะเอามาป้อนให้นะคะ
ดึงก็พ่อแม่มันว่า
เดินตามเราอย่างเดียวเลยค่ะจ้าเอ๋สาวน้อย
เออเดี๋ยวดึงพ่อแม่มันว่า อีแม่น่ะมันบ่ได้ดึงลูกพ่อคือ แต่ต่ออีนี่น่าก็เดี๋ยวผูกจะเดือนนี้
เมื่อไม่มีข้อก็จะอย่างนี้ล่ะค่ะ นี่ค่ะกล้วย
ต้นเดือนฝ่า
โอ้ยขอ
โอ้
ไอ้
ตัวเล็กก็อยากกินนะคะ
เอาไอ้ต้นไหนกินน้ำเนี่ย
โอ้ตัวเล็กก็กินได้แล้วนะคะ
ตัวเล็กต้องบีบนะครับ
เละใส่ปาก
เดี๋ยวเลยนะ
เอาใส่แล้วต้นเมือง
บีบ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 เอ้ย
ดูนะคะ อยากโยกนะคะ
นักเลงแล้วนะครับ เอ้ยเอ้ย อุ้ยอุ้ย
กินบ่กล้วยไป
น่ารักมากเลยค่ะ
เดี๋ยวนะครับ
กินกล้วยได้แล้ว
บีบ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  คือต้อง
นะคะ บีบ
เล็กๆ โอ้ สุดยอดครับ นี่
คุณแม่ก็ขอพี่มีนาก็ขอค่ะ
เดี๋ยวถ้ากินได้นี่ผมจะบีบให้กินตลอดเลยครับ นี่ ให้บีบไปอย่างนี้นะครับ
อืมค่ะ
อ้ำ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  อ้ำอ้ำ ลองให้เขาได้สัมผัสลองดูนะครับ ให้เขาได้ รู้กิน
นั่ง เอา
กินไหมคะตัวเล็ก
แล้วก็
<laughs>
เอา
หยอกเก่งนะคะ
วันนี้เป็นโอกาสดีนะครับที่พี่เล็กปล่อยนะครับสมัยก่อนเขาจะเลี้ยงแบบนี้นะครับผม
อืมค่ะ
แต่พี่เล็กจะอยู่ด้วยตลอดนะครับ จะเฝ้าตลอดเลย นั่น
<laughs>
ดูสัตว์นั่นนั่นนั่น เฮ้ย เอากล้วยให้แม่กินก่อนถอย
ไปตัดยางมากินน้ำ
เอ้ย
ตัด
อุ้ย
เฮ้ยมันดี เอาไป
ต้องขอขอบคุณไปทาง
กวนนะครับ
FC ใจดีนะคะ ที่ ให้กล้วยนะคะ ให้กล้วยกับครอบครัวแม่วันดีนะคะ
เอ้า
ตัวเล็ก
นักเลงจริงๆครับ
ตีก้นได้แล้วค่ะ
มันไส้ ไปเลยครับ <laughs> โดนตีก้นงอนครับงอนนะครับไปหาแม่เลยครับ
เงินให้ควานรักแล้ว
นักมวยต้องโดนหักศอกตัด
<laughs>
โอ้แต่เดี๋ยวมัน เอาเสียมตรงต้อง
นี่นะคะ
ต่ำมา เท่เท่เท่อย่างเดียว
เขาอยากมาทักทายนะคะ ก็ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปนะคะ คลิปนี้ ก็จะเอาไว้เท่านี้นะคะ แล้วก็ที่ FC ถามมาว่า ทำไมถึงย้ายนะคะ พอดีเราพาช้างมาเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ ช่วงกลางวันมาอยู่ข้างนอก แล้วก็ช่วงเย็นก็จะพากลับเข้าบ้านนะคะ คลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ